ช่องทำกินในถิ่นเกิดมือนี่พี่น้องมาหาเห็ดคือเก่าคือเดิมนะคะ ไปทางไหนนอรจนา จ้ารจนาเขาไปก่อนแล้วค่ะ มากับเจ๊เนยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะเจ๊เนย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้มาหาเห็ดกัน
อย่าลงปลาอยู่กันละเนี่ย
มาหลงมานำกันนี่หมูเฮานี่ โอเคพอมันสิอ่อมไปจังสิเด้อโอเคเด้อ
จ้ะ
จ้าโอเคนะคะ เดี๋ยวเข้าไปหากันเลยจ้ามุดเข้าไปในป่าในดงแบบนี้แหละค่ะ วิธีหาเห็ดเด้อพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยจ้า ไหน ปื๊ดโอ้โหอยู่ เสียงโผล่อยู่ละโอ้ยหนอ ให้เบิ่ง
งามงาม
งาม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  คำว่าเสียงโพโวเป็นภาษาอีสานนะคะ AI โอ้ยไปบ่ได้น้ำเขาดอกพี่น้องเอ้ยถ้าเป็นสีแนวนั่นนะถ้าบ่ขาวค่ะบ่เฒ่าบ่มีทางใดค่ะพี่น้อง เดี๋ยวหาต่อก่อน
อันนั้น
พี่น้องมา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 นี่เขาเอิ้นเห็ดอิหยังเอออะไรนะเมื่อกี้นี่ เห็ดเพิ่งดังแหใช่ไหม แม่นบ่ เอารจนามาเบิ่ง
เผือกดังเหี้ย
เห็ดเพิ่งดังแหบ่ โอเค อันข่อยนี่เก็บได้ซื่อๆอีแม่เป็นคนคัดข่อยเป็นคนเก็บโอเค พี่น้องหาต่อไปค่ะ มันสิออกเป็นหมู่เด้อรจนาอีแม่เพิ่นว่า ให้เบิ่ง เอาบ่มันเศร้ามีหมู่เพราะว่า <laughs> คนเก็บหลายโพดเอามาพี่น้องมาซอยกันหาเนาะ อ่ะเดี๋ยวถ้าเห็นกะสิถ่ายให้เบิ่ง นะคะ โอเค ใส่ใส่ใส่เห็ดหยังเห็ดหยัง
เพิ่งเข้าป่าครั้งแรกพี่น้องเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังพี่น้อง
อู้ ยบักงามเลยเห็ดไข่เห็ดไข่เห็ดเขาไข่
โอ
บ้าน้เฮาเพิ่นเอิ้นเห็ดเขาไข่อู้ยขาวจุนพูนดอกบักใหญ่หนึงรจนา เปิดเลิศ มาพามาหาเก็บเห็ดดอกบ่ได้ โอ้ย อัน จะขอบ่ไปได้ดอกให้พี่ให้น้องได้กิน เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงกิ๊กบ่ <laughs> โอเค เออ ส่งซิกกันแน่เด้ออย่าให้กันหลงป่าเด้อทั้งผุนเด้อ <laughs> พี่น้องบ่ขาวบ่เนาบ่เฒ่าเขาบ่เตะถิ่มข่อยบ่ได้กิน อ่ะ นี่เจ๊
โอ้ยงามงามงาม
งามบ่ โอ้ย
นี่
ใส่ใส่ใส่เจ้าก็ได้แม่นบ่ โอ้ยเจ๊คืองามแท้
นี่ได้แล้วว่าได้ออกเป็นจุ่มเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่
โอ้ ยเนาะ อุ้ยบักหลายดอกนึง เจ๊เด็ดขามันถิ่มแน่เอาเสือมันไว้แน่เจ้านั่น
เอาอันนี้เกินหมอเก้านี่แหละนี่
เออมันเกิดหมองเก่า <laughs> ผู้ใดดักเก็บเห็ดทั้งพูนขอให้กินละขี้แตกเด้อ เจ๊ที่มันเห็นฝูงบักไงนึงมีแต่ดอกงามๆแหม เว้ย
เดี๋ยวก็สิว่าบ่ได้เฮ็ด
อัน กินแล้วข้างเหลืองจังว่าแมน
เพิ่นถ่ายคลิปว่าหยังนั่นแท้ๆเพิ่นเก็บผักเอาเก็บเห็ดเบื่อ
หนึ่งจ้า อีกละดอกหนึ่งจ้า
นั่น
เจ๊งามบ่ เจ๊จะว่างามบ่
งามงามอู้ยสุดยอดเลย งามว่ะ
มาเด้อ กวนเฮ็ดเผิงยังเกาะ <laughs> หอเฮ็ดเผิงบ่ ไปหาเบิ่งอีกเดี๋ยวเจ๊เพิ่นสิเอา
อันนี้บ่แม่นส้มคือเห็ดเขาว่ะ
ใส่เบิ่ง
บ่แม่น
เจ๊มันสิออกเป็นกลุ่มเด้อ มันสิออกเป็นจุ่มเด้อแต่มันออก เพราะว่าเฮ็ดอันนี้รู้สึกสิเหลือตามั้ง โอ้แนมบ่เห็นพี่น้อง เอาผัวแต่หน่อยหลายแนมบ่เห็นจังซี่ล่ะ <laughs> เกี่ยวอยู่ไหนลังเถื่อ <laughs> พี่น้อง เอาขาไปเสือ เฮ็ดอีหยังนี่ เบื่อบ่นี่จิ
เฮ้
นี่แหม่
เฮ้ยก็ยังว่าเห็ดเบื่อมันมียางนี่ว่ะ
บ่อ๋อเขาสังเกตมองหันบ่ นี่มันนี่แหม่มันเฮ็ดหยังนี่ นี่แนวนี่
เออนั่นละอุ้ยเอาไปเลยไปเลย
นี่มันมีสองดอก
โอ้ยคือพ่อว่าดอกบางงามนึง
โอ้ถ้าบ่ขาวบ่เน่าบ่เฒ่าทิมเขาบ่เตะทิมข่อยบ่ได้กินยังวะ
โอ้ยดอกสมันกำลังงามเลยน่ะ
หมอ อ่ะไปหาต่อพี่น้อง นี่พี่น้องอีกดอกนึง เฮ็ดเผิงยังบุญ หาต่อไป เพิ่นเคลียร์หลง ใบไม้ปิดไว้ดอกน้อยๆ เอาไปก่อนละพี่น้อง เอ้ยมานี่เดี๋ยวมาเบิ่ง โอ้ มันเฮ็ดเบื่อสมบ่นี่ ขาวๆเนาะ เอาเบิ่ง เบื่อบ่บุนี่โอ้บ่เอาดอกบ่กะดอกงามโพด ดอกหนึ่งจับพี่น้องโอ้ย มองทางเขา ผ่านไปผ่านมาก็สิเหยียบเฮ็ดทิมละ นี่บักงามหนึ่งโอ้ มีแต่ผู้เฒ่าหาเฮ็ดแม่นบ่ โอ้บ่เหลวเพิ่นว่า <laughs> หาต่อไปถ้าบ่เฒ่านั่น มันบ่แม่นว่ามันบ่มีนี่เฮ็ดเผิงอิหยังบ่สิมันดอกเหลืองเฮ็ดเผิงเพิ่นว่าอิหยังก็เหลืองๆไหมหัวเหลืองๆ มันกำลังออก แต่ว่ามันมืดแล้วก็สิได้พอแค่นี้เนาะ แม่นบ่รจนา
เพราะนั้น
อันนี้เห็ดเผิ่งหยังเนี่ย
เห็ดเผิ่งตอง
เห็ดเผิ่งตอง
กำลังออก
ฮะ มื้อนี้บ่แม่นว่าบ่หมานเด้พี่น้อง มันมาค่ำ
ค่ำ
ป่ามันมืด ก็เลยบ่ได้ปานใดเนาะรจนา มื้อนี้เฮาก็เช้านิดนึงเนาะ ก็ซ่างมัน หมู่เฮามากินได้กินข้าวป่าเนาะ โอเค งั้นแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ สำหรับการติดตามช่องทำกินในถิ่นเกิด ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ความรู้สึกว่ามีเห็ด ปี๊บ แม่จังได้จังตาดีแท้พี่น้อง อุ๊ย ตาย ตาย เห็ดเผิ่งหยัง
เผิ่งหวาน
หวานน่ะเนี่ย
เออ
เป็นคือยูคาแท้ มันอยู่ใต้ต้นยูคา
มันท้องขาว
บ่ โอเค ค่ะกะค่ะ
เผิ่งหวาน
นะ อีหยังคือสิตาดีโพโลพะข้างเด้อ โอ้ย ขอยอม โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น้อง เพิ่นได้ส่ำนี้ แล้วกะข้อยได้ส่ำนี้ เพิ่นกะว่าหยังก่อเมื่อกี้
เอาไปแกง
เอาไปแกง
เอ้ย เพิ่นหาย
เอาไปแกง เอาไปแกงพี่น้อง ขอบคุณมากๆ ได้แกงได้นี่
โอ้ย สมมันนำ
ขอบคุณค่ะ